ภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านการเกษตร ถือเป็นภูมิปัญญาที่มีความสำคัญ และควรค่าแก่การอนุรักษ์ สืบสาน เนื่องจากเป็นการสะสมภูมิปัญญาประจำถิ่นที่มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษ จนกลายเป็นเอกลักษณ์ของพื้นที่ และสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนมาอย่างยาวนาน ปัจจุบันกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการดำเนินโครงการด้านการส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านการเกษตร เพื่อพัฒนาความสามารถในการผสมผสานองค์ความรู้ ทักษะ และเทคนิคด้านการเกษตร กับเทคโนโลยีด้านการพัฒนาบนพื้นฐานคุณค่าดั้งเดิม เพื่อรักษาภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านการเกษตร ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน
ในปัจจุบันเนี้ยบางที ด้วยด้วยยุคใหม่เรามองแต่ข้างหน้าเราไม่ได้ย้อนมองข้างหลังเรื่องขององค์ความรู้ที่มันเกิดจากคนรุ่นเก่าๆที่เราเรียกว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นพอเราย้อนมองไปศึกษานะเราจะพบว่า องค์ความรู้ของคนรุ่นเก่าในพื้นถิ่นมีประโยชน์หลายๆองค์ความรู้เนี่ยสามารถนำมาใช้ในงานส่งเสริมการเกษตรสามารถมาใช้ในการพัฒนาภาคการเกษตรของประเทศได้มองไปถึงองค์ความรู้ที่เกิดจากในอดีตด้วยสู่การพัฒนาในอนาคตเราก็เลยพยายามที่จะย้อนมองไปข้างหลังแล้วก็เก็บเกี่ยวภูมิปัญญาเหล่านี้นำมาใช้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นภาคการเกษตรเรื่องของการแปรรูปนะคะเรื่องของการใช้พืชสมุนไพรมาเพื่อสุขภาพเรื่องของการรักษาโรคอันนี้ก็คือความสำคัญของภูมิปัญญาที่เรามองนะคะก็เลยทำให้กรมส่งเสริมการเกษตรเองเนี่ยมีการจัดเก็บและรวบรวมภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะแล้วก็สิ่งที่เป็นอัตลักษณ์พื้นถิ่นทั้งหลายให้ให้รวมมาเป็นฐานข้อมูลนะคะเพื่อที่จะให้เกิดการนำไปใช้ประโยชน์ผู้ที่สนใจไม่ว่าจะเป็นภาคการเกษตรหรือภาคอื่นๆที่สนใจเลยล่ะภาคการผลิตอื่นๆที่สนใจสามารถเข้าถึงภูมิปัญญาเหล่านี้ได้แล้วพอในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยก็ได้ให้สำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอที่เรามีอยู่ทั่วประเทศนะคะครอบคลุมทุกพื้นที่เนี่ยเสาะหาไปเก็บรวบรวมภูมิปัญญานะคะที่มีอยู่ในพื้นที่ของเขาแล้วก็ส่งเข้ามาให้กรมส่งเสริมการเกษตรทำเป็นฐานข้อมูลปรากฏว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวบรวมภูมิปัญญาได้ทั้งหมด หนึ่งพันสี่สิบเก้า ภูมิปัญญา หลังจากนั้นก็มีการคัดเลือกภูมิปัญญาว่าอันไหนที่มีความโดดเด่นเป็นเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งภูมิปัญญาหนึ่งจังหวัดเพราะฉะนั้นก็จะมีจังหวัดที่มีภูมิปัญญาเด่นๆที่คัดเลือกไว้นะคะก็จะอยู่ในฐานข้อมูลเหมือนกันแล้วก็คัดเลือกอีกนะคะเป็นหกภูมิปัญญาที่เราจะยกระดับเรามีงบประมาณในการเข้าไปให้พื้นที่ดำเนินการนะคะพื้นที่ก็คือสำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรเขตของเราเนี่ยแหละค่ะดำเนินการในการเข้าไป จัดเวทีนะคะจัดเวทีเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตามระบบส่งเสริมของกรมส่งเสริมการเกษตรก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ยก่อนที่เราจะยกระดับหรือพัฒนาอะไรก็แล้วแต่เราต้องจัดเวทีร่วมกับภาคประชาชนเกษตรกรน่ะที่เขามีส่วนได้ส่วนเสียรวมถึงองค์กรท้องถิ่นนะบูรณาการกับหน่วยงานในพื้นที่นะคะมาร่วมกันจัดเวทีชุมชนว่า จุดเนี้ยที่มีองค์ความรู้หรือภูมิปัญญาเหล่านี้ ท่านคิดว่าท่านจะพัฒนาไปสู่เป้าหมายอะไร เกษตรกรต้องเป็นคนกำหนดเป้าหมายการพัฒนาร่วมกับชุมชนร่วมกับภาคราชการเพราะนั้นก็ต้องมีการทำแผนนะคะมีการ บูรณาการว่า จะกำหนดแนวทางการพัฒนาอย่างไรเพราะนั้นก็จะได้องค์ความรู้ที่โดดเด่นแล้วทำออกมาเป็นเอกสารเผยแพร่แบบนี้นะคะเป็นเอกสารแบบนี้เผยแพร่เพื่อที่จะให้ถูกนำไปใช้ประโยชน์ในวงกว้างนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการยกระดับภูมิปัญญาเหมือนกันนะคะการเผยแพร่ให้รู้จักแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ให้มากขึ้นเพราะนั้นจะไม่เกิดการสูญหายของภูมิปัญญาแล้วในปีหกห้าเป็นปีที่เราลงไปเพื่อสนับสนุนเรื่องของโครงการเรื่องของงบประมาณที่จะสนับสนุนในการต่อยอดภูมิปัญญาคือต้องต้องมองเป้ายุทธศาสตร์ของกระทรวงก่อนยุทธศาสตร์ของกระทรวงเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรรวมถึงการ การเพิ่มมูลค่าของสินค้าเกษตรแล้วก็เรื่องของการใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมและก็ภูมิปัญญาเพราะฉะนั้นการที่เราจะยกระดับภูมิปัญญาพี่มองว่ามาช่วยในการพัฒนานะภาคการผลิตของ ของประเทศไทยนะคะในแล้วก็เพิ่มมูลค่าของสินค้าเกษตรของประเทศไทยยกตัวอย่างง่ายๆแป้งเท้ายายม่อมนะก่อนหน้าไม่เคยรู้ว่าแป้งเท้ายายม่อมเนี่ยมาจากต้นเท้ายายม่อมคิดตลอดว่าแป้งเท้ายายม่อมคือการผสมกับแป้งอะไรกับแป้งอะไรไม่รู้ออกมาเป็นแป้งเท้ายายม่อมนะคะเสร็จแล้วพอมีการสำรวจและค้นหาภูมิปัญญาปรากฏว่ามาจากต้นเท้ายายม่อมแต่ว่าพื้นที่ของการปลูกต้นเท้ายายม่อมขณะนี้อยู่ในเขตภาคตะวันออกเพียงน้อยนิดนะสิ่งนี้เองที่เราอยากจะฟื้นฟูแล้วก็ส่งเสริมงานส่งเสริมการเกษตรอาจจะต้องย้อนกลับไปส่งเสริมการปลูกต้นเท้ายายม่อม เพื่อยกระดับอาชีพเกษตรกรแล้วก็เรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต เรื่องของการ เพิ่มมูลค่าของผลผลิตให้เกษตรกร รวมถึงพยายามสร้างความหลากหลายทางชีวภาพแล้วก็สร้างความยั่งยืนของภาคการเกษตรภูมิปัญญาหลายภูมิปัญญาจะเข้าไปสู่ บี ซี จี โมเดล ค่ะก็คือการสร้างความยั่งยืนในภาคเกษตรการเรื่องของสมดุลและก็สิ่งแวดล้อมของทรัพยากรทางธรรมชาติ
สำหรับโครงการพัฒนาข้อมูลภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านการเกษตร เพื่อเสริมสร้างอัตลักษณ์พื้นถิ่นได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะดำเนินการต่อเนื่องในการพัฒนาฐานข้อมูลภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านการเกษตร เพื่อนำองค์ความรู้ไปพัฒนาต่อยอดสู่ระบบมรดกทางการเกษตรโลก มรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องทางการเกษตร และสร้างนวัตกรรมที่เหมาะสมกับอัตลักษณ์ของพื้นที่ เกิดประโยชน์ในการลดต้นทุน ก่อเกิดรายได้เพิ่ม และมีการบริหารจัดการทรัพยากรการเกษตรอย่างยั่งยืน